เช็คลิสต์ 5 ข้อเตรียมตัวก่อนจะซื้อบ้าน ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 ค่ะ ซื้อบ้านที่เหมาะสมกับรายได้ของคุณนะคะ โดยค่าผ่อนบ้านที่เหมาะสมไม่ควรเกิน 30-40% ของรายได้ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เตรียมเงินออมสำหรับค่าใช้จ่ายค่ะ เพราะการซื้อบ้านแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจอง ค่าทำสัญญา หรือค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ฉะนั้นต้องเตรียมไว้ประมาณ 10%ของราคาบ้านค่ะ ข้อ 3 ค่ะ จัดการเคลียร์ภาระหนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิตนะคะ เพราะถ้าหากภาระหนี้มากนะคะ จะทำให้วงเงินในการกู้ลดลงค่ะ ข้อ 4 ค่ะ เลือกธนาคารที่ให้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยแม้จะคิดเป็นหลักเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะคะ แต่เมื่อนำมาคำนวณกับยอดกู้ที่มีจำนวนเงินที่มากแล้วนะคะ ก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายกับธนาคารนะคะ สูงมากขึ้นไปอีกค่ะ ข้อ 5 ค่ะ เตรียมเอกสารในการยื่นกู้ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับการขอสินเชื่อบ้านนะคะ ขั้นตอนในการเตรียมเอกสารนะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกนะคะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้บ้านมือสองไม่ต้องกังวลไปนะคะ ซื้อบ้านกับ UHome นะคะ ทางเรานะคะมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ